สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 4 สิงหาคม 2564 พี่น้องคนไทยทุกคนครับ วันนี้เรามีการแพร่ระบาดของ COVID-19 เป็นอย่างหนักในประเทศจำเป็นครับที่ทุกคนต้องช่วยกันทำได้ง่ายๆ 2 อย่างครับ คือสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ากระชับกับใบหน้าปิดปากปิดจมูก ถ้าใช้หน้ากาก 2 ชั้นจะเป็นการเป็นดียิ่งขึ้นนะครับ โดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้า สวมให้กระชับกับใบหน้านะครับ ปิดปากปิดจมูกทำการร่วมกับเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรครับ เมื่อท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่นะครับจำเป็นครับต้องทำทั้ง2อย่างนี้ เพราะการแพร่ระบาดในวันนี้แพร่ระบาดอย่างไม่รู้ตัวและไม่มีอาการนะครับ และระบาดอย่างรวดเร็วด้วยนะครับจำเป็นครับที่ทุกคนต้องช่วยกันครับ วันนี้นะครับมาดูครับ ตัวเลขวันนี้ในบ้านเรานะครับ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น 20,200 รายครับ มีการติดเชื้อในประเทศ 19,992 ราย จากต่างประเทศ 21 รายครับ จากเรือนจำ 187 รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด 672,385 รายครับ วันนี้เรามีผู้ที่เสียชีวิต 188 คนนะครับ ทำให้เรามีผู้เสียชีวิตไปทั้งหมด 5,503 คนครับ แล้วก็วันนี้ครับ เรามีผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล 211,076 รายนะครับ เป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม 139,000 กว่าราย โรงพยาบาลทั่วไป 71,000 กว่ารายครับ มาดูนะครับ มาดูตัวเลขของผู้ที่มาดูลักษณะของผู้ที่เสียชีวิตในวันนี้ครับ ทั้ง 188 รายนะครับ เราพบว่าเป็นชาย 90 หญิง 98 วันนี้หญิงมากกว่าชายนะครับ แล้วก็อายุครับ 22 ถึง 95 ปี สังเกตนะครับ อายุ 22 ปีเป็นได้ แต่ค่ามัธยฐานของอายุคือ 67.5 ปี ก็หมายความว่า ผู้ที่เสียชีวิตส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้สูงอายุครับ 67.5 ปีขึ้นไปนะครับ เที่ยวนี้ครับ เรามีผู้ที่เสียชีวิตในจังหวัดต่างๆ ที่มีมากที่สุดคือในกรุงเทพมหานครครับ 92 รายนะครับ จาก 188 รายนะครับ ปทุมปราการมี 10 ปทุมธานีมี 4 นนทบุรีมี 5 นะครับ ยะลา 12 ปัตตานี 7 นราธิวาส 3 สงขลา 1 นครศรีธรรมราช 1 พังงา 1 ภูเก็ต 1 สุราษฎร์ธานี 1 นครราชสีมา 4 อุดร 4 อุดร 3 ครับ กาฬสินธุ์ 3 หนองบัวลำพู 2 อุบลราชธานี 2 ยโสธร 2 ขอนแก่น 1 ร้อยเอ็ด 1 มุกดาหาร 1 สกลนคร 1 อำนาจเจริญ 1 นะครับ สุโขทัย 3 ลำปาง 2 นครสวรรค์ 2 นครกำแพงเพชร 1 ครับ อ่างทอง 6 ชลบุรี 5 ฉะเชิงเทรา 3 ระยอง 3 ตราด 1 ประจวบคีรีขันธ์ 1 ปราจีนบุรี 1 สระบุรี 1 นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้ง 188 รายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัว ที่มากที่สุดก็คือความดันโลหิตสูงนะครับถัดไปเป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูงโรคไตโรคหัวใจโรคอ้วนโรคปอดโรคหลอดเลือดสมองติดเตียงแล้วก็ตั้งครรภ์ครับ การติดนะครับการติดต่อครับ ทั้ง188รายที่เสียชีวิตเที่ยวนี้นะครับติดต่อจากคนในครอบครัวเดียวกันเอง25รายครับ ติดต่อจากคนอื่นๆ44รายนะครับเช่นเพื่อนผู้ร่วมงานนะครับ เข้าไปอาศัยหรือไปในพื้นที่ระบาด101รายครับ ไปในพื้นที่แออัด10รายนะครับเช่นพิธีทางศาสนาตลาดเรือนจำนะครับอาชีพเสี่ยง2รายไม่ระบุชัดเจน6รายครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้นะครับจากการติดต่อจะเห็นชัดเจนว่าติดต่อจากคนสู่คนและอีกอันหนึ่งครับติดต่ออย่างไม่รู้ตัวนะครับคือผู้ที่อาศัยในพื้นที่ที่มีการระบาดหรือเข้าไปในพื้นที่ที่มีการระบาดนะครับมีมากที่สุดถึง101รายนะครับเพราะฉะนั้นการระบาดเที่ยวนี้เป็นการระบาดอย่างไม่รู้ตัวแล้วก็รวดเร็ว จากคนสู่คนครับนะครับ มาดูต่อครับตัวเลขในการระบาดวันนี้จะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงมากนะครับคือ 20,200 รายนะครับ มากกว่าเมื่อวานนี้ 1,299 รายนะครับ ตัวเลขที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับต้องการติดเชื้อในประเทศครับ 19,992 รายแต่ตัวเลขอันนี้มาจาก2พื้นที่พื้นที่ที่สำคัญมากเป็นตัวบอกในการแพร่ระบาด ของครั้งนี้นะครับคือจากโรงพยาบาลครับจากโรงพยาบาลมีทั้งสิ้น 16,284 รายนะครับมากกว่าเมื่อวานนี้ 1,000 กว่ารายนะครับ อีกพื้นที่หนึ่งมาจากการตรวจในเชิงรุกนะครับคือผู้ที่ติดเชื้อเหล่านี้จะไม่ทราบเลยว่าตัวนี้คนตนนี้เป็น COVID-19 จึงจำเป็นต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจในชุมชนครับมีทั้งสิ้น 3,708 รายครับมากกว่าเมื่อวานนี้700 กว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขสำคัญในวันนี้คือการแพร่ระบาดในโรงพยาบาลที่เจอในโรงพยาบาลนะครับมี 16,000 กว่ารายครับ ส่วนการระบาดในเรือนจำ187 รายนี้ไม่มีปัญหาครับคัดแยกผู้ติดเชื้อออกแล้วก็จะไม่มีการแพร่ระบาดออกมานอกเรือนจำนะครับ แต่ต่างประเทศมี21 รายครับนะครับมาดูต่อครับจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดก็มีครบหมดครับทั้ง77จังหวัดนะครับแต่จังหวัดที่มีผู้ที่ติดเชื้อมากคือจังหวัดที่มีคนหนาแน่นเช่นกรุงเทพมหานครปริมณฑล แล้วก็จังหวัดใหญ่ในภูมิภาคนะครับมาดูครับมาดูอัตราส่วนกันนะครับกรุงเทพมหานคร เทียบกับปริมณฑลแล้วพอๆกันครับนะครับ ถ้ากรุงเทพมหานครเทียบกับ71จังหวัดนะครับที่ไม่ใช่ปริมณฑลนะครับ เทียบแล้ว71จังหวัดนั้นจะมีเป็นเกือบ3เท่าของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งภาพนี้ก็ใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนถ้าเทียบกันระหว่าง กรุงเทพมหานครบวกกับปริมณฑลนะครับเทียบกับต่างจังหวัด71จังหวัดพบว่าต่างจังหวัด71จังหวัดมีประมาณ 1.5 เท่าของกรุงเทพมหานครบวกปริมณฑล เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวเลขอัตราส่วนจริงๆมีการติดที่กรุงเทพมหานครมากนะครับแต่ว่าวันนี้มันมีการกระจายไปทั่วลักษณะการกระจายในวันนี้จะใกล้เคียงกับเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มีตัวเลขมากก็กระจายไปในต่างจังหวัดมากนะครับสรุปแล้วในวันนี้การแพร่ระบาด มีตัวเลขที่สูงที่สุดนะครับแล้วก็การแพร่กระจายไปทั่วครับนะครับอัตราส่วนต่างจังหวัดจะมีเยอะนะครับมาดูต่อครับ ถ้ามาจากต่างประเทศนะครับมาจากกาตาร์1รายเดนมาร์ก2รายญี่ปุ่น2รายสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์2รายนะครับ แล้วก็มาจากสหรัฐอเมริกา3รายสหราชอาณาจักรอังกฤษ2รายอิสราเอล1รายเมียนมา8รายครับเมียนมา8รายนี้เข้ามาทางท่องทางธรรมชาติทั้ง8รายซึ่งเป็นคนสัญชาติไทยทั้ง8คนนะครับจำเป็นครับที่พี่น้องคนไทยทุกคนครับควรจะเข้ามาช่องทางปกติเพราะท่านเที่ยวมาเที่ยวนี้ท่านพาโรคมาด้วยแล้วมาติดต่อคนในแผ่นดินไทยในพื้นที่ไทยนะครับท่านอย่าทำอย่างนี้เลยนะครับมาดูกันต่อครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่าวันนี้ตัวเลขวันนี้สูงมากๆสูงที่สุดเป็นนิวไฮนะครับแล้วกระจายไปทั่วครับน้ำหนักจะเป็นเน้นทางต่างจังหวัดซะมากกว่านะครับมาดูภาพมาดูกราฟครับที่แสดงถึงการระบาดทั่วประเทศจะแสดงถึงการ ทำนายว่า น่าจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรนะครับมาดูแผนมาดูกราฟเส้นตรงครับกราฟเส้นตรงสีแดงกราฟเส้นตรงสีน้ำเงินแล้วก็กราฟเส้นตรงสีเขียวนะครับ เป็นการแสดงจำนวนผู้ที่ติดเชื้อครับนะครับ กราฟเส้นตรงทั้งหมดนี้นะครับก็จะ ชันขึ้นไปด้านบนนะครับจะเห็นว่าสีแดงของประเทศจะคู่ขนานไปกับสีเขียวของต่างจังหวัด แต่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเป็นสีน้ำเงินนั้นก็จะเอียงลงมาต่ำกว่านะครับนี่ก็หมายความว่าการแพร่ระบาดภาพรวมของประเทศจะเอียงไปตามการแพร่ระบาดของต่างจังหวัดแต่ในขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ก็จะมีการแพร่ระบาดที่จำนวนน้อยกว่านะครับน้อยกว่าแต่ถึงนั้นก็ตามเถอะก็ยังมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นกว่าเดิมแต่จะน้อยกว่าของต่างจังหวัดครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับ แนวโน้มการแพร่ระบาดทั้งประเทศก็จะสูงขึ้นเพียงแต่ต่างจังหวัดนั้นจะมากกว่ากรุงเทพมหานครเท่านั้นครับนะครับ มาดูต่อครับมาดูต่อว่าปัจจัยของต่างจังหวัดนะครับที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครนะครับกรุงเทพมหานครปัจจัยจะต่างกันมากเลยนะครับคลัสเตอร์ต่างๆจะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับของต่างจังหวัดนี้เนี่ยก็จะพบได้ในโรงงาน ตลาดและแคมป์คนงานชุมชนนะครับ เพราะว่าที่ใดมีผู้ที่ทำงานมากมีกลุ่มชนอยู่หนาแน่นที่นั่นก็จะมีการระบาดมากนะครับเที่ยวนี้ครับโรงงานเหลือเพียง11ลดลงมา2นะครับตลาดนะครับลดลงมาเหลือ3เดิมมี5นะครับส่วนแคมป์คนงานกับชุมชนวันนี้ไม่มีก็แสดงว่ามีแนวโน้มดีขึ้นนะครับโรงงานเป็นน้อยลงนะครับ แล้วก็ คลัสเตอร์มากกว่า100คนไม่มีคลัสเตอร์เกือบ100คนก็ไม่มีนะครับคลัสเตอร์ใหม่มี7คลัสเตอร์ครับคือเพิ่มมา3คลัสเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นในเที่ยวนี้ การแพร่ระบาดในต่างจังหวัดนะครับ ในคลัสเตอร์ต่างๆมีจำนวนลดน้อยลงนะครับก็จะมาหนักที่กรุงเทพมหานครครับผมเรียนสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมเรียนไปว่าการแพร่ระบาด10อันดับแรกในประเทศเรานี้นะครับกรุงเทพมหานครเที่ยวนี้มีมากทีเดียวคือ 4,000 กว่าคนนะครับเดิม 1,000 กว่าคนเป็นพื้นฐานขึ้นมา 2,000 3,000 ก็มากแล้ววันนี้ขึ้นเป็น 4,118 รายต่อ1วันนะครับ ชลบุรีสมุทรสาครเป็นระดับพันครับชลบุรี 1,600 สมุทรสาคร 1,200 ขึ้นมามากนะครับส่วนปราการลดลงไปครับเหลือ900กว่ารายนะครับจังหวัดที่มีมากอีกก็คือนนทบุรี900กว่ารายฉะเชิงเทรามี500กว่ารายสระบุรี500กว่ารายนครศรีมา400กว่ารายอุบลราชธานี300กว่ารายอุดรธานี300กว่ารายครับจังหวัดในภาคอีสานก็เพิ่มมากขึ้นนะครับเดิมจะไม่มากเท่าไหร่ครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะเห็นว่าการที่เพิ่มมากในวันนี้จะเพิ่มมากที่กรุงเทพมหานครนะครับถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มในการเพิ่มลงน้อยกว่าต่างจังหวัดแต่ก็เพิ่มขึ้นครับนะครับเพราะฉะนั้นมาตรการที่ต้องทำกับกรุงเทพมหานครที่สำคัญนะครับวันนี้เรามีทีมป้องกันและแก้ไขปัญหาเชิงรุกในชุมชนเราทำงานได้ผลครับนะครับแต่ตัวเลขวันนี้ยังไม่ออกมานะครับตัวเลขที่โชว์ให้เห็นนี่คือมาจากวันก่อนๆนะครับได้ผลครับเพราะได้ผลในการทั้งฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้นเป็นพันๆคน 2,000 ถึง 4,000 คนต่อวันนะครับแล้วก็สามารถจะ ตรวจเชื้อคนมีตรวจเชื้อพบคนติดเชื้อได้เป็นหลักหลายร้อยคนแล้วเอาเข้ามา รักษานะครับเพราะฉะนั้นทั้งเอาเข้ามารักษาและให้ภูมิคุ้มกันอันนี้แหละครับจะช่วยทำให้การแพร่ระบาดลดลงครับวิธีนี้ได้ผลดีครับนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครซึ่งมีการวันนี้ก็มีการแพร่ระบาดมากกว่าเดิมจำเป็นครับต้องใช้ทั้งวัคซีนและเอาคนที่เป็นมารักษานะครับมาดูภาพการฉีดวัคซีนของประเทศของเราในวันนี้นะครับเราพบว่าฉีด1เข็มทั้งประเทศได้ 20.1% 2 เข็มได้ 5.6% ตัวเลขนี้น้อยครับยิ่งขณะนี้สายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้าทำให้ยิ่งต้องฉีด2เข็มให้มากขึ้นนะครับอาจจะถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์จึงจะหยุดการแพร่ระบาดได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ แต่ละวันนะครับฉีดเพิ่มขึ้นเป็น 0.1% อีกยาวนานครับต้องช่วยกันให้มากกว่านี้ครับนะครับส่วนกรุงเทพมหานครยังมีตัวเลขที่น่าดีใจว่าในกรุงเทพมหานครครับฉีดวัคซีนได้เป็นจำนวนมากนะครับ1เข็ม ไม่ต่ำกว่า 60% 2 เข็มไม่ต่ำกว่า 14% นะครับในจำนวนนี้ครับในสหรัฐอเมริกาครับถ้าฉีด2เข็มได้ ไม่ถึง 50% ก็จะลดการระบาดลงได้ อย่างทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครต้องเร่งการฉีดให้มากยิ่งขึ้นครับและรวมทั้งเอาคนที่มีติดเชื้อมารักษาจะได้ไม่แพร่ระบาดให้มากนะครับแล้วก็วันนี้วัคซีนของ Pfizer ที่สหรัฐอเมริกาบริจาคให้มาถึงแล้วนะครับเป็นจำนวน 1,503,450 โดสครับนะครับแล้วก็กรมอนามัยได้จัดระบบ ให้มี การป้องกันการติด COVID-19 นะครับจากทั้งพนักงานส่งอาหารนะครับพวก Delivery นะครับร้านอาหารนะครับแล้วก็ผู้ซื้อพวกเราเองที่ไปซื้อนะครับเราจำเป็นจะต้องทำอะไรบ้างครับ ที่เราซื้อนะครับเราต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่ต้องปรุงให้สุกนะครับการชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันจะดีกว่าใช้เงินสดนะครับแล้วก็มีจุดรับภาชนะเว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะครับสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อติดต่อกับผู้ที่ส่งอาหารให้นะครับแล้วก็ล้างมือด้วยสบู่นะครับรีบนำอาหารออกจากบรรจุภัณฑ์ใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะครับที่สำคัญคือท่านต้องระวังห่างจากผู้ที่มาส่งนะครับ 1-2 เมตรนะครับมีที่วางไว้ แล้วก็ล้างมือด้วยสบู่แล้วก็ตรวจสอบคุณภาพอาหารแล้วก็บรรจุอาหารในภาชนะของเราใหม่นะครับ ส่วน กรมอนามัยกรมควบคุมโรคครับได้แนะนำให้ใช้ใส่หน้ากาก2ชั้นนะครับเพราะว่าถ้าชั้นเดียวแล้วไม่แนบกับใบหน้ามันจะกันได้เพียง 41.3% แต่ถ้า2ชั้นครับชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าจะแนบกับใบหน้าไม่มีช่องโหว่ทำให้ได้ผลถึง 95% นะครับต้องทำเช่นนี้ครับนะครับสำหรับท่านที่ตรวจด้วย Antigen Test Kit นะครับแล้วเกิดผลบวกขึ้นมาท่านต้องติดต่อ 1330 ครับหรือเข้าใช้ QR Code ยิงเข้าไปนะครับลงทะเบียนอันนี้ท่านได้รับสิทธิในการมีผู้ติดตามดูแลท่านไม่ว่าจะเป็นเข้าสู่ระบบ Home Isolation หรือ Community Isolation นะครับถ้ามีอาการมากก็จะส่งโรงพยาบาลได้ รถพยาบาลจะมารับท่านได้ไปอย่างรวดเร็วนะครับ เรียนให้ทราบว่าเมื่อตรวจเจอผลบวกแล้วท่านต้องติดต่อ 1330 เพื่อเข้าสู่ระบบทันทีครับนะครับจะมีโรงพยาบาลรองรับท่านนะครับในขณะนี้ครับสายพันธุ์เดลต้าได้ระบาดไปในต่างประเทศนะครับแม้กระทั่งประเทศจีนนะครับเริ่มมีระบาดเข้าไปในหลายเมือง30กว่าเมืองแล้วนะครับเกาหลีใต้ครับพบว่าคนที่ฉีด2ครบ2เข็มแล้วยังติดเชื้อนี้ได้นะครับเป็นปกติครับนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นนักวิจัยญี่ปุ่นจะพบว่าสายพันธุ์แลมด้าอันตรายยิ่งกว่าเดลต้าแต่องค์การอนามัยโลกยังไม่ยอมรับนะครับต้องติดตามดูผลจริงๆว่าอันตรายจริงอย่างไรนะครับต้องติดตามมันต่อไปครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสรุปสถานการณ์ในประเทศได้ว่าวันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่มากเป็นพิเศษมากขึ้นที่สุด 22,000 ราย 20,200 รายครับนะครับแล้วก็ วันนี้เป็นวันแรกที่แตะระดับ 20,000 นะครับ เสียชีวิต 188 คนครับนะครับการระบาดมีแนวโน้มสูงขึ้นทั้งกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดครับแต่ต่างจังหวัดทั่วประเทศจะมีการเพิ่มสูงมากกว่ากรุงเทพมหานครนะครับการฉีดวัคซีนเข็มแรกและวัคซีนเข็มที่2ทั่วประเทศจะมีจำนวนน้อยนะครับเข็มแรกได้ 20.1% เข็มที่2ได้ 5.6% ครับทั้งประเทศต้องได้ถึงประมาณ 90% ขึ้นไปนะครับกรุงเทพมหานครครับเข็มแรกได้มากกว่า 60% เข็มที่2ได้มากกว่า 14% ครับถ้าฉีดได้มากพอนะครับจะทำให้การระบาด ลดลงในสหรัฐครับพบว่าฉีดไม่ถึง 50% การระบาดก็ลดลงแล้วนะครับเราจำเป็นต้องเร่งฉีดให้ได้ครับนะครับจะได้ลดลงได้เร็วนะครับวัคซีนของ Pfizer จากสหรัฐที่มอบให้นะครับมาถึงแล้ว 1.5 ล้านโดสกว่าๆนะครับและกรมควบคุมโรคครับแนะนำให้ใส่หน้ากาก2ชั้นครับชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้านะครับป้องกันได้เต็มที่ครับอย่างดีครับ 95% โดยมันแนบกับใบหน้าแต่ถ้าเผื่อใช้หน้ากากชั้นเดียวนะครับเป็นหน้ากากอนามัยชั้นเดียวกันได้เพียง 41.3% เท่านั้นเพราะมีช่องโหว่ที่แก้มครับติดตามกันต่อไปครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ